หลังจากที่ผมนะครับได้มายืนฟังเขาเล่น
А давай тоже. Момент, момент. Давай.
โอเคขอบคุณมากครับ
ยังไงครับไหนจะบอกกับกล้องหน่อย
เขาหลอกผมครับ
เขาหลอกผมครับ
อยู่ๆเขาก็เอาไอ้เครื่องเนี้ยมาใส่ตัวผม ผมก็คิดว่าฟรีไง แล้วเสร็จปั๊บผมก็เรียบร้อยเลยทบิลีซี พอจะกลับปั๊บ 20 ไปเถอะไปเถอะ
ลูกชายค่ะลูกชายในทริป เป็นไงน้ำตกเป็นไงบ้าง
ก็สวยงามนะคะ
น้องเป็นผู้ชายนะน้องแกล้ง
ว่านะเหมือนแฝดพี่ก้องเลยอะ
น้องแกล้งน้องจักริดนะหนึ่งในทริปนะฮะกินน้อยมากไม่ค่อยกินอะไรในทริป
อาหารเช้าไปกี่จาน
จานเดียวแต่จานเท่านี้นะ มากๆเลยนะคะขอบคุณ Go Together Travel มากๆเลยนะคะได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยต้องติดตามชมนะคะว่ารักพาทัวร์ทริปหน้าจะเป็นใครนะคะเจอกันค่ะ
หลับแป๊บเดียวค่ะตื่นมาอยู่ที่ประเทศอิหร่านเรียบร้อยแล้ว สดชื่นจริงๆแต่อย่างว่าละค่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะอยู่ในดินแดนนี้คนเดียวมันก็ไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตามธรรมเนียมรายการเราค่ะ เราจะต้องไปลักพาตัวและแน่นอนนะคะมีคนให้เราเนี่ยลักพาตัวแล้วอยู่ทางนี้ค่ะ
โอ้
โอ้ ได้แว่นตาก็น่ารักจริงๆ
นี่ใครเนี่ย
เอาเปิดเผยตัวกันหน่อย
ครับผม
นี่ค่ะชายหนุ่มที่ลักพาตัวให้เขามาดูแลดิฉันนะคะ
ครับ
แฮนแอลพอมพอมอุ้ยดึงไม่ออกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ๋อ
นี่ค่ะน้องโบ๊ท ธารา
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะฉันไม่ได้มัดเธอนะ
อ๋อไม่ได้มัดอ๋อ
นี่ดูสิคน
ทับมือตัวเองออกไม่ได้
ใช่ลักษณะมีใจอ่ะไม่ต้องลักพาตัวแค่ชวนแล้วก็มาเลยใช่ไหม
ครับผมโอ้โห
เป็นไงล่ะตะลึง
สวยมากเลยฮะ
แหมไม่มองหน้าแม่เลยนะมองแต่วิวแล้วก็บอกสวยอ่ะเด็กคนนี้
มองที่สวยแล้วก็ค่อยมองที่สวยที่สุดต่อ
พูดดีมาอิหร่านครั้งแรกปะครับ
ครั้งแรกเลยครับ
เหรอ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
จริงหรือเปล่า
ถ้าในตะวันออกกลางอิหร่านนี่เป็นประเทศแรกเลย
จริงหรือเปล่า
เปิดซิงเลยฮะ
เปิดซิงแล้วเหรอ
ครับผม
แล้วมาปริ้งลืมตามาเจอที่นี่ความรู้สึกคือ
โหจริงๆที่นี่สวยมากผมสะดุดอย่างนึงคือแสงของที่นี่ คือแสงแดดเนี่ยอาจจะแรงจริงแต่ว่าแสงเขาจะมีความนวลๆนิดๆมองแล้วไม่ได้เหมือนแสงที่ประเทศไทยจะมีความแบบสวยอะผมชอบผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
แสงเขาจะละมุน
ใช่
แดดแรงแต่แสงละมุน
ใช่ครับ
แดดบ้านเราทั้งแรง แสงก็แข็งกล้า แล้วมลภาวะก็นิดๆหน่อยๆพอให้เราชื่นใจ
ครับผม
แต่เรียกว่ามานี่สนุกแน่นอนบรรยากาศดี
ครับ
พาแม่ดูแลแม่นะ
ครับ
สัญญานะ
สัญญาฮะ
อ่ะใส่อันนี้โอเค อันนี้เราใส่กระเป๋าไว้ลูกอุ้ยทางด้านนู้นทางด้านนู้นโบ๊ท
ผู้ชายอ่ะ
ใช่ไปดูพาแม่ไปดูผู้ชาย
ได้ครับพาแม่ไปผู้ชาย ดา
เห็นไหมล่ะโบ๊ทมาอิหร่านเนี่ยเขารู้สึกดีเลยนะ
ครับผม
แต่จะบอกให้นะตัวเอง ถ้าอยากมาอิหร่านเนี่ยให้ได้ทั้งสาระความรู้และได้ความสุขสนุกสนานแล้วก็
ครับ
ต้องเจอตัวจริงคนนี้พี่ชำนาญรู้จักกับเขามาก่อนแล้ว
โอ้
พี่ยอร์กแห่ง Go Together Travel here
พี่ยอร์ก โอ้โห
ตำรวจจับพี่ยอร์กสวัสดีค่ะ
ตกใจสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คนนี้ไงที่แนะนำ
สวัสดีพี่ท็อปเอาตรงนี้เลยเหรออ้าวครับผม
แนะนำให้โบ๊ทรู้จักนี่โบ๊ทมีอะไรอยากจะถามพี่ยอร์กจะถามได้เลย
จริงๆอ่ะได้ยินชื่อพี่ยอร์กมานานแล้วฮะ
อ๋อ
เจอตัวจริง
โอ้โห
หล่อมากครับผม
พี่ยอร์ก
20ครับ หยอกหยอกหยอก
โอเคโอเคได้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 
พี่ยอร์กให้คำตอบหน่อยว่าเรามาอิหร่านเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่า
กลัวไหมล่ะครับ ก่อนจะมากลัวไหม
นิดนึงครับเพราะว่าด้วยข่าวด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ที่น่ากลัวคือกลัวโดนสาวๆขอถ่ายรูปมากกว่า
อันนั้นชอบ
นะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรน่ากลัวมากกว่านั้นแล้วนะฮะ
ที่นี่ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยอิหร่านเนี่ยน่าเที่ยวนะครับเพราะเป็นเมืองคือเป็นแหล่งอารยธรรมตั้งแต่สมัยยุคของเปอร์เซียนะครับอาณาจักรเปอร์เซียอะไรต่ออะไรนะครับมีใช่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับแล้วก็ผู้คนก็น่ารักนะครับอาหารก็ทานได้อร่อยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
คือจริงๆเคยเข้าไปอ่านในรีวิวนะเป็นอย่างที่พี่บอกแล้วตอนเราลงเครื่องมาหรือเริ่มเดินทางมาที่นี่เนี่ยความรู้สึกนั้นมันก็ซึมซับเข้ามาเรื่อยๆ
อย่างเงี้ย
คือโบ๊ทบอกว่า
ภาพ
อิหร่านไม่น่ากลัวแต่น่ากลัวที่มากับแม่ท็อปเนี่ย
อันนั้นต้องหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วพอมาถึงอิหร่านปุ๊บเราต้องไปเมืองไหนต้องไปเที่ยวอะไรไฮไลท์
โอ้มีหลายจุดที่ต้องเที่ยวเลยนะครับอย่างตอนนี้เราอยู่ที่เตหะรานนะครับเตหะรานก็คือเมืองหลวงปัจจุบันนะครับแล้วก็ควรจะต้องไปที่ชีราสชีราสก็เป็นเมืองหลวงเก่าด้วยแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมเปอร์เซียเลยนะครับเพอร์ซิโพลิสนะครับเมืองหลวงของเปอร์เซียในยุคนั้นนะครับอยู่ที่ชีราสแล้วก็อิสฟาฮานก็จะเป็นเมืองหลวงเก่าอีกยุคหนึ่งในยุคที่เปลี่ยนเป็นมุสลิมเข้ามาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเขาถือบูชาไฟเนาะแล้วก็อิสฟาฮานก็ควรจะไปยาสก็เป็นอีกเมืองนี้เราน่าจะไปดูเหมือนกัน
แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ขนาดว่าเตหะรานเนี่ยนะคะเป็นเมืองหลวงใหม่นี่ก็สร้างมากว่าพันปีแล้ว
โอ้เขาเป็นตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ประมาณ 300 ปีแล้วมั้งนะ
ใช่ไหมฮะ
300-400 ปีแล้วนะครับที่เป็นเมืองหลวงนะฮะอย่างที่เราอยู่ตอนนี้นะครับที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นพระราชวังโกเลสตานนะครับโกเลสตานพาเลสนี่ก็สร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 นะฮะศตวรรษที่16นี่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เมืองหลวงไม่ได้อยู่นี่เนาะก็ไม่ใช่เป็น palace หรอกนะครับก็เป็นป้อมปราการเป็น citadel นะครับ แล้วก็ศตวรรษที่ 17 พอราชวงศ์คาจาเข้ามาปกครองนะครับตอนนั้นนะเริ่มเป็นพระราชวังแล้วแล้วก็จนราชวงศ์สุดท้ายปาเลวีเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นวังที่ประทับนะแต่ว่าใช้ทำพิธีพวกบรมราชาภิเษกอะไรเงี้ยของปาลวีทั้งสององค์เลยนะครับก็ทำพิธีที่นี่แต่ไม่ได้ประทับอยู่ในนี้นะครับเพราะนั่นก็ถือว่าเป็นวังหลวงอะนะครับ
ต้องบอกว่าศตวรรษที่ 16 นั้นตอนนั้นสร้าง แต่ปัจจุบันที่เรายืนอยู่เนี้ยเรียกว่าศตวรรษที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้ศตวรรษที่ 21
400-500 ปีมาแล้วเนาะ
ใช่ ครับผม
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ก็อย่างตรงนี้ก็เป็นก็จะเป็นอีกหนึ่งตำหนักนะครับเป็น Wind Catcher Palace นะครับเพราะว่ามีความสำคัญก็คือว่าเป็นการสร้างที่อาศัยความเย็นจากธรรมชาตินะฮะจะเห็นหอเนี่ยเขาเรียกว่าCatcher Tower นะครับอยู่ 4 หอด้วยกันนะครับมันจะมีที่ดักลม เป็นอากาศจากข้างนอกเนี่ยให้เข้าไป
ตอนแรกผมนึกว่าป้อมยาม
ไม่ใช่เป็น wind catcher ใช่ให้ลมเนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมนู่นอีกหอหนึ่งนะครับ ให้ลมเนี่ยเข้าไปข้างในใช่แล้วมันก็จะทำให้ความเย็นเหมือนอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างนี้
คือปล่องลมนั่นเอง
ปล่องลมใช่
อุ้ยเดี๋ยวไปดูทั้งภูมิปัญญาและสถาปัตยกรรม
เดี๋ยวไปชมวัง
อันงดงาม
ได้
อ้าวเชิญเลยพี่ยอกนำค่ะ
ไปเลยครับไป
พี่ยอกขาเวลาอยู่ในวังเราต้องอะไรเต้นไหม
<laughs> เดินธรรมดาก็แล้วกันครับ
เฮ้ยนี่ได้นะ
คนนี้ได้
ได้ตำรวจมาจับได้เลย <laughs> อิหร่านครับต้อนรับผมด้วยพระราชวังโกเลสตานแห่งนี้ครับผมโหสวยงามมากๆสถานที่ประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองเตหะราน ที่นี่เป็นพระราชวังที่มีความกว้างขวางใหญ่โตมีสวนดอกไม้ที่งดงาม สวยงามด้วยการตกแต่งภายในจากกระจกเงาตัดเหลี่ยมแบบเพชรนอกจากนั้นครับยังมีสิ่งของเครื่องใช้โบราณจากนานาประเทศที่นำมามอบให้แต่ละชิ้นเนี่ยสวยงามวิจิตรมากๆครับ ส่วนภายนอกตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบที่มีสีสัน ปัจจุบันนี้พระราชวังโกเลสตานยังใช้เป็นสถานที่สำคัญในการรับรองบุคคลสำคัญเช่นพระราชอาคันตุกะแขกที่มาจากต่างประเทศราชวังแห่งนี้ได้ประกาศให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในคริสตศักราช 2013 ครับ
โบ๊ทสังเกตไหมว่าความโดดเด่นของศิลปกรรมสถาปัตยกรรมเขาเนี่ยผนังเขาจะตกแต่งด้วยกระเบื้องแล้วก็โมเสก
ครับผม
เนาะ
สวยงามมาก
เนาะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย
ครับผม
เขาบอกว่ากษัตริย์สมัยนั้นนะคะก่อนที่จะมีการปฏิวัติปีที่เขามีการปฏิวัติคือ 1979 เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวยุโรปแล้วก็เกิดความประทับใจ เห็นกระเบื้องต่างๆก็เอามาสร้างแล้วก็ทำมาและ อันที่โดดเด่นคืออันนี้โบ๊ท
ครับ
ตรงกลางนั้นเห็นเป็นรูปอะไรคะ
อ๋อเป็น สิงโตหรือว่าเสือเขาน่ะ
สิงโตลูก
สิงโตครับ
สิงโตถือดาบ
ครับผม
และที่หลังของสิงโตก็มีพระอาทิตย์ อันนั้นเนี่ยนะคะ ความสำคัญคืออะไรรู้ไหมน้องโบ๊ท
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอิหร่านเลยธงเนี่ยนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปนี้อยู่ตรงกลางธง
อ๋อที่เป็นตราแผ่นดินเขาใช่ไหม
ใช่
ครับ
แต่พอมีการปฏิวัติเนี่ยเขาก็เปลี่ยนตรงกลางนั้นนะคะเปลี่ยนจากรูปของ สิงโตตัวเนี้ย
ครับ
กลายเป็นอัลเลาะห์เขาก็ถือเอาศาสนาเป็นสำคัญนะคะ
ครับ สวยงามแล้วก็มีความหมายด้วย
โบ๊ทว่าไหมพี่มองดูว่าพี่ว่านะ นอกจากจะความเป็นยุโรปอะมีความจีนจีนอะ
ใช่ครับครับ
อุ้ยงานกระจกเขาก็มีน้องไปดูกัน
ผมชอบมากงานกระจก
เหรอ
ใช่
ชอบจริงๆป่ะ
ชอบจริง
ที่มาแปะงานกระจกแสดงว่าเธอคนโบราณนะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะก็คงจะเป็นคล้ายๆ ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่สีส้ม
ครับ
กินกับข้าวเหนียว
เป็นไงครับ
อร่อยดี
อ๋ออร่อยดีนะช่วงเช้าถึงช่วงประมาณ9โมง10โมงเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วแสงจะส่องเข้าไป จะเห็นเป็นแสงสีสวยงามมากด้านใน
นี่คือแสงที่ส่องผ่านมาที่น้องโบ๊ทบอกนะคะ
ใช่ครับ
งดงามมากๆเลย
งดงามมาก